เมืองปราจีน
เห็นหนูไหม ไม่เห็น
มามาอย่างน้อยก็เห็นมือละ
เขาทำอะไรตรงนี้ รับรอบ ก็คือโรงงานที่นี่ทั้งหมดนะครับ โรงงานที่ทั้งหมดหนึ่งไม่มีป้ายชื่อเลย
แถวเนี้ยนะ
ใช่ครับไม่มีป้ายชื่อเลยไม่มีป้ายชื่อชาวบ้านเขาก็เลยเรียกว่าโรงงานเถื่อน แล้วก็เมื่อกี้
ที่ตั้งอะไรก็ไม่มีเลย
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรเลย
ไม่มี ก็ถือว่าคือ
ความชัดเจนไม่มี
ชัดเจนไม่มีแล้วก็ทำหลอมทุกวัน นั่นคือปัญหาด้วย
มีวันนี้แหละครับที่น่าจะรู้ว่ามีการลงมาตรวจสอบแล้วไม่
เอาไหม
ไม่เอา
เอาไหม
ไม่เอา
ออกไป
สู้ไป อนุญาตประกอบกิจการไหม
มีแต่ตั้งผิดที่
ตั้งผิดที่ใบขออนุญาตประกอบมี
มี
มั่นใจนะครับ
มั่นใจ
รองอสี่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว
ไม่ไม่ไม่ท่าน
ดำเนินการ
ค่ะเดี๋ยวนะคะท่าน อันที่หนึ่งท่านต้องไปแจ้งความ
อันนู้นใครอะครับอันนู้นอันนู้นใครอะครับ
ข้อหานี้มันขึ้นอยู่กับพรบโรงงานครับกระทำแจ้งความผมก็พนักงานเจ้าหน้าที่นี่ก็พนักงานเจ้าหน้าที่สามารถดำเนินการตามพรบโรงงานได้เลย ส่วนพรบอื่นๆเนี่ยใครอยากดำเนินคดีเชิญ
เดี๋ยวค่ะเข้าใจค่ะ ทีนี้คุณน่ะไปแจ้งความว่าเขาประกอบกิจการ
ผมไม่ต้องไปแจ้งความ
ไม่ใช่ครับคุณดำ
ดำเนินคดี
คุณดำเนินคดีตามว่าประกอบกิจการเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
และ โรงงานโดยไม่รับอนุญาต
อ่า ทีนี้คุณดำเนินการไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้แจ้งการกระทำความผิดแล้ว
แจ้งใครแจ้งเขา
แจ้งเขา
ค่ะ แล้วอีกกี่วัน
อีกกี่วันเลย
ก็คุณจะให้หยุดเลยไหมวันนี้
เขาต้องหยุดตั้งแต่ทราบคำสั่งแล้ว
เขาละเมิด
แล้ว
ตอนนี้เขาละเมิดคำสั่งทีนี้
ละเมิดเขาทำด้วย
ละเมิดคำสั่ง เขาจะบอกเราไม่เข้านะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราถามอุตสาหกรรม ที่มาเลยเดี๋ยวผม
ไม่เราไม่เอาไม่เอา
ไหนชูป้ายที่สูงที่เถื่อนน่ะ
เอาเอาป้ายบังหน้าไว้ไงจะได้
เออป้ายบังหน้าไว้อะมองไม่เห็น โรงงานอะไรนะ โอ้ย
วันนี้นะอ่าเท่าที่ตาเห็น
อือ
ข้อเท็จจริงคือวันนี้ไม่มีการผลิตไม่มีการเดินเครื่อง
อือ
ไม่มีใครอยู่ข้างในเลย มีคนจีนคนเดียวไม่ยอมพูดด้วยพูดภาษาอังกฤษด้วยก็ไม่พูดด้วย
ครับ
ครับคนจีนคนเดียวอยู่ด้านในเนาะ
ครับ
ก็ที่แจ้งอบตอยู่ไหนอ่ะ อบตไปไหนคือตอนนี้ทางอุตสาหกรรมเนี่ยเขามีหนังสือเมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมา
ครับ
ให้ระงับการดำเนินการทุกอย่างเลยนะห้ามมีการดำเนินการในโรงงานนี้ทุกอย่าง พี แอล เนี่ยแล้วก็
ผมผมก็ถามมาทีละทีละขั้นเลยเนาะชาวบ้าน
อันนี้เราก็ไม่ผมเองผมก็ไม่รู้ว่าเขาวิ่งอะไรอาจจะมีรถเปล่าเข้ามามีรถมีของ
ครับดูไม่ได้
แต่ทีนี้ก็คือถ้าสมมติเป็นโรงงานลักษณะนี้ครับถ้ามันมีการประกอบการ ก็อย่างที่เป็นคลิป ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบ
เพราะว่าตรงนี้ไปดูได้เลยค่ะเป็นใช่ค่ะเป็นไม่เป็นสีเขียวหมดเลยนะคะน้ำตรงนั้น
มันโค้งมานี่เฮ้ยมันออกรูนู้นได้ดีกว่า มันขนคนออก เกี่ยวจะนี่
มันแน่นหน้าอกเหม็นแสบต้องแบบว่าต้องไปไกลกว่านี้สักประมาณ สามสี่ กิโลต้องออกจาก พื้นที่ที่อยู่ในบ้านเลย เราต้องพาลูกพาเมียออกออกออกไปจากที่ตรงที่ว่ามันเพราะควันมันจะลอยไป เพราะว่าบ้านผมอยู่ใกล้ไงได้รับผลกระทบกลิ่นมันเหม็นเหม็นมากครับ ครับผม
โรงงานที่มันตั้งขึ้นมานานอย่างไรพี่
โรงงานนี้น่าจะน่าจะน่าจะหลังปีใหม่มาแล้ว
อ๋อ
มันผลิตมาได้หลายเดือนแล้วครับ
อือฮึ มันมันเป็นกับโรงงานอะไร เกี่ยวกับโรงงานอะไร
น่าจะเป็นหลอม แต่ผมไม่รู้ว่ามันหลอมอะไร น่าจะเป็นหลอมเกี่ยวกับโลหะ
อืม
ผมระระบุไม่ไม่รู้เหมือนกันว่า
ส่วนมากเวลามันมันส่งกลิ่นเหม็นมันจะเหม็นช่วงไหนยังไง
ตอนกลางคืนนะฮะตอนกลางคืนนี่น่าจะเริ่มมีการทำ แอบน่าจะแอบ ว่าเราขี่รถผ่านเราจะได้รับกลิ่นทันทีเลยครับ
ทุกคืนไหมทุกคืนไหม
ทุกคืนครับทุกคืน เช้ามานี่ควันนี่ มองนี่จากถนนนี่เห็นเลย
ประมาณ